สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับการมาเรียนรู้มาชมเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันทั่วไป เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญในราคาหน้าเหรียญที่ 5 บาทที่เป็นเหรียญ แบบพระเศียรเล็กแล้วก็แบบหนานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทเนี่ยก็มีหลายวาระมีหลายปีพศนะครับ มีหลายปีพศที่ผลิตนะครับ ก็ผลิตมาตั้งแต่ปีพศ 2531 ยันปีพศ 2560 นะครับ ก็หลายพศ จำนวนการผลิตก็ จำนวนปีผลิตก็พอๆกับเหรียญ10 บาทนะครับตั้งปี 31 ถึงปี 60 นะครับที่เลือกกันง่ายๆนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทเนี่ย หรือเหรียญอะไรต่างๆที่เอามาให้ชมกันคือ มันจะมี ข้อแตกต่างของเขาคือแต่ละปีพศจะผลิตไม่เท่ากัน แล้วก็ ราคาของนักสะสมจะราคาแตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไป แล้วก็มาเรียนรู้กันว่าเหรียญไหนพศไหน รูปแบบไหนผลิตยังไงราคายังไง แล้วก็ยังไงถึงมีราคายังไงถึงไม่มีราคาก็มาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญที่อยู่ในมือนี่คือเหรียญปีพศ 2538 นะครับ ก็ให้ดูกันมา <coughs> หลายพศเลยนะครับ นี้มาถึงพศ 2538 นะครับ สำหรับปีพศ 2538 เนี่ยนะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 105 ล้านกับ1แสนเหรียญนะครับ105 ล้านกับ1แสนเหรียญเลยนะครับ105 ล้าน1แสนเหรียญก็ไม่ใช่น้อยนะครับไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับปีพศ 2538 ก็ยังหาสะสมกันได้อยู่นะครับหาสะสมกันได้ง่ายอยู่นะครับ แนะนำให้หาสะสม เก็บไว้นะครับ เพราะว่าอนาคตจะไม่มีนะครับ อนาคตเขาจะเก็บกลับหมดนะครับ ก็จะไม่เจอเหรียญรัชกาลที่9จะเจอแต่เหรียญใหม่ๆรัชกาลที่10ต่อไปนะครับ อย่างรัชกาลที่9ก็จะเก็บเข้าคลังหมดนะเข้าคลังหมดแล้วก็จะไปหลอมละลายหลอมทำใหม่อย่างเงี้ยก็ ไม่มีสะสมเลยนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้พยายามเก็บไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ จะเก็บไว้จำหน่ายหรือจะเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึก เป็นคุณค่าทางจิตใจก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวเลี้ยงไม้แล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึกทางคุณค่าทางจิตใจ ไม่ได้เก็บไว้จำหน่ายประการใด เก็บโดยการ ไปขอ จากเพื่อนๆที่เขามีเหรียญก็ตามร้านค้านะครับตามร้านค้าก็ไปขอแลกเข้ามา ที100 200 1,000 2,000แล้วก็มานั่งเลือกพศเอา แล้วก็ อันไหนถูกใจแล้วแล้วก็เก็บไว้อันไหนไม่ถูกใจแล้วก็นับคืนเข้าไปไปแลกต่อที่อื่น หรือไม่ว่า เราซื้อของหรือได้เงินทอนมาเราก็มาเก็บไว้แล้วก็มา หงายดูปีพศที่เราต้องการไหม สวยไหมเหรียญนี้สวยไม่สวยก็มาคัดคัดคัดเอามาเก็บไว้อันไหนที่มันสึกหรอมากๆเราก็เอาออกไปใช้ถ้าอย่าเก็บไว้นะครับเหรียญที่สึกหรอมากๆอย่าเก็บไว้นะครับเดี๋ยวอนาคตมันใช้ไม่ได้นะครับอนาคตเขาเก็บกับหมดแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคัดแต่เหรียญที่มันมี คุณภาพเหรียญหรือว่าความคมชัดของเหรียญดีๆนะครับแล้วก็เก็บสะสมไว้สำหรับปีพ.ศ. 2538 ที่บอกนะครับ105 ล้านกับ100,000เหรียญนะครับ105 ล้าน100,000เหรียญนะครับเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ราคาประมาณสัก 40-50 บาทนะครับเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่ใช่เหรียญใหม่จากการขัด ถูนะครับไม่ใช่นะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปเน้นนะครับราคาแตกต่างกันไปอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเลี้ยงไว้จะเน้นตรงนี้ทุกคลิปนะครับ เพราะว่าราคาจะแตกต่างกันมากไม่จำเป็นจะต้องเหรียญนี้ราคาเท่านี้เท่านั้นเพราะว่า แต่ละเหรียญราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญและความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายทุกๆครั้งเลยนะครับทุกๆครั้งจะเน้นทำนี้ทุกครั้งว่านี่แหละครับคือการซื้อขายเหรียญไม่เหมือนกับพระนะครับไม่เหมือนกับพระ ไม่เหมือนกับพระแต่เหรียญเนี่ยจะดูว่า เหรียญไหนสวยราคาจะดีสวยแล้วมันอยู่ในท็อป 10 ด้วย จำนวนการผลิตมันน้อยด้วยมันยิ่งราคาดีนะครับยิ่งราคาดี สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับฝากไว้นะครับ105 ล้านกับ100,000เหรียญนะครับเอามา ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายเหรียญหลายพ.ศ. ที่ให้ชมกันอยู่อีกนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับแล้วก็ คลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วก็เหรียญหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอ กล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ